ก๋วยเตี๋ยวผัดขี้เมาน้ำปลาร้านั่นเองครับกลิ่นหอมมากนะครับสีสันก็น่ารับประทานมากเลยนะครับกลมกล่อมไม่น่าเชื่อเลยครับเป็นกลิ่นหอมที่ไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้ในผัดขี้เมาปกตินะครับน้ำปลาร้าอย่างเดียวทำให้รสชาติเนี่ยอร่อยกว่าเครื่องปรุงหลายอย่างผสมกันอร่อยกว่าสูตรที่ทุกคนเคยกินมาก่อนแน่นอนนะครับ สวัสดีครับเชฟทักเองนะครับผมวันนี้ทุกคนอยู่กับผมในรายการครัวอร่อยล้ำกับแม่บุญล้ำนะครับวันนี้นะครับผมจะมาชวนทุกคนทำเมนูธรรมดาธรรมดาแสนง่ายให้อร่อยล้ำขึ้นไปอีกด้วยการใส่น้ำปลาร้าตามแม่บุญล้ำนะครับเมนูนั้นก็คือก๋วยเตี๋ยวผัดขี้เมาน้ำปลาร้านั่นเองนะครับปกติเนี่ยเราจะใส่ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำปลาซอสหอยนางรมมากมายผมจะใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำในการปรุงรสเพียงอย่างเดียวเลยนะครับแล้วมันจะออกมากลมกล่อมอร่อยกว่าสูตรที่ทุกคนเคยกินมาก่อนแน่นอนนะครับตำพริกกับกระเทียมก่อนนะครับผมกระเทียมที่เราใช้วันนี้เป็นกระเทียมไทยนะครับพริกที่เราใช้วันนี้ก็ไม่เผ็ดมากเป็นพริกจินดาแดงเฉยๆนะครับผมกระเทียมสามารถตำทั้งเปลือกได้เลยนะครับเพราะว่าเปลือกกระเทียมเนี่ยมีความหอมครับแค่ให้มันพอแหลกแค่นี้ก็พอเนาะเดี๋ยวเราจะมาผัดเส้นเปล่าๆกันนะครับผมมีเทคนิคก็คือผัดเส้นแยกก่อนเลยครับอันนี้เป็นเส้นใหญ่นะครับเกลี่ยให้กระจายเท่าๆกันนะครับมันจะได้รับกับความร้อนทำให้เส้นเนี่ยครับมีความหอมกระทะนะครับพอเราพลิกขึ้นมาแล้วมันจะเห็นเส้นจะมีความเกรียมนะครับเทคนิคคืออุ่นกระทะให้ร้อนก่อนลงเส้นตักเส้นพักไว้ในถ้วยนะครับผมทีนี้เรามาผัดเครื่องขี้เมากันนะครับผมใครชอบเผ็ดสามารถใส่หมดตามสูตรที่เชฟบอกได้เลยนะครับ มันจะฉุนนิดนึงนะครับอันนี้ฉุนมากเพราะกระเทียมไทยมันหอมมากนะครับจากนั้นนะครับใส่หมูลงไปครับกดกดหมูนะครับมันจะได้สุกเท่าๆกันนะครับผมถ้าแห้งนะครับสามารถใส่น้ำได้เนี่ยครับพอใส่น้ำมันจะเริ่มสุกง่ายขึ้นนะครับใส่กุ้งลงไปได้เลยนะครับผมเมื่อใส่กุ้งนะครับอย่าคนมากนะครับให้เราแค่ใส่น้ำรอไว้ครับมันจะได้ไม่ไหม้นะใส่ปลาหมึกลงไปครับ ใส่ผักนะครับข้าวโพดอ่อนเห็ดฟางแล้วก็มีถั่วแขกนะครับใส่ไปเลยเพื่อความสวยงามครับเราใส่แครอทลงไปด้วยนะครับ ปรุงรสก๋วยเตี๋ยวผัดขี้เมานะครับวันนี้ผมจะใช้น้ำปลาร้าฝาสีแดงของแม่บุญล้ำในการปรุงรสนั่นเองนะครับก่อนที่จะใช้อย่าลืมจับฝาไว้แล้วก็เขย่าครับเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนใช้งานนะครับเราใช้น้ำปลาร้าสูตรนี้นะครับเพราะว่าเป็นสูตรที่ปรุงมาแล้วมีความกลมกล่อมนะครับเหมาะสำหรับเมนูยำตำผัดนั่นเองครับผมหลังใช้งานเสร็จนะครับอย่าลืมปิดฝาให้แน่นนะครับและนำน้ำปลาร้าเนี่ยครับไปเก็บในตู้เย็นนะครับเพราะว่าน้ำปลาร้าของแม่บุญล้ำเนี่ยไม่มีสารกันบูดนะครับก็เลยต้องเก็บในตู้เย็นนะครับผมทีนี้เราอยากปรุงให้มีสีที่มันเข้มขึ้นมานิดนึงเพราะฉะนั้นสามารถใส่ซีอิ๊วดำนิดเดียวงั้นเดี๋ยวดำไปนะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ ใส่เส้นที่เราผัดกับกระทะเรียบร้อยแล้วลงไปคลุกเคล้ากับเครื่องได้เลยครับ พริกไทยอ่อนพริกชี้ฟ้าแดงและที่สำคัญต้องใส่ใบกะเพราครับวันนี้ผมใช้เป็นใบกะเพราแดงครึ่งหนึ่งแล้วก็ใบกะเพราขาวครึ่งหนึ่งนะครับจะให้ความหอมและฉุนอย่างลงตัวนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวผัดขี้เมาน้ำปลาร้านั่นเองครับกลิ่นหอมมากนะครับแล้วสีสันก็น่ารับประทานมากเลยนะครับลองมาชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ อืม หืม กลมกล่อมไม่น่าเชื่อเลยครับมีความหอมเป็นกลิ่นหอมที่ไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้ในผัดขี้เมาปกตินะครับขอขออีกคำนึงนะครับอร่อยมาก คือหยุดไม่ได้อะครับเอางี้ดีกว่าคือปกติขี้เมามันต้องมีซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวน้ำปลาปรุงรสอะไรเยอะแยะไปหมดไม่น่าเชื่อครับน้ำปลาร้าอย่างเดียวทำให้รสชาติเนี่ยอร่อยกว่าเครื่องปรุงหลายอย่างผสมกันขอบอกเลยนะครับว่าเมนูนี้นะครับอร่อยจริงล้ำเวอร์ครับ ถ้าใครอยากทำเมนูล้ำๆแบบนี้นะครับผมแนะนำเลยให้ซื้อน้ำปลาร้าตาแม่บุญล้ำเนี่ยครับเก็บติดครัวไว้นะครับเพราะว่ามันสามารถปรุงเมนูได้หลากหลายและที่สำคัญเนี่ยทำให้เมนูมีความอร่อยล้ำแซ่บคักทุกเมนูเลยนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย